สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ บ่าวตองอินดี้นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ รถ keeway ครับเป็นรถ chopper นะครับ keeway superlight สองร้อยนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ครับคันนี้นะครับ ซื้อมาอยู่ราคาประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นแบบเดิมๆนะครับ ชมความสวยงามครับเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ อันนี้นะครับเป็นครับ จุดเด่นของเขานะครับ ทรงจะเหมือน คล้ายๆฮาร์เลย์นะครับจะใหญ่นะครับใหญ่ยาวนะครับ เรามาดูระบบนะระบบคร่าวๆนะคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นมันจะข้างล่างหน่อยนะครับ เป็น ปุ่มสตาร์ทมือนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นระบบ ตัดไฟนะครับตัดไฟวงจรนะครับนี่เป็นไฟเลี้ยวครับเป็นไฟเลี้ยว เกียร์น้ำมันก็สวยนะครับจะมีไฟนะครับเวลาเปิดกุญแจ ส่วนตัวนี้นะก็จะเป็นแต่นะครับแต่นี้จะดังมากนะ อันนี้ไฟสูงนะครับไฟต่ำนะครับ คือวัดรอบกับวัดความร้อนนะครับสวยครับถือว่าสวยเลยนะครับ ระบบนี้นะสมมุติว่าถ้าเราเข้าเกียร์ค้างไว้นะครับมันก็ระบบทุกอย่างจะไม่ทำงานนะครับนอกจากเราจะ ปลดเป็นเกียร์ว่างก่อนนะครับถึงรถรถถึงจะสตาร์ทติดได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ keeway ครับ superlight สองร้อยนะครับสวยงามครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ